集めた
อืม โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับช่อง
猫の毛玉。
JuneSALTY นะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการ reroll เกม Stella Sora นะ ก็หลังจากที่เราเปิดกาชาไม่ได้ใช่ไหม อ่า เปิดไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ไปที่ Setting User Center Delete Account นะ ประมาณนี้กด Next ไป แล้วก็พิมพ์ Delete อ่ะกด Confirm แล้วก็ Log out ออกให้เลย ก็มันจะขึ้น ไอ ดี Gas ตรงนี้แล้วก็กากบาทออกไป อ่าทีนี้แล้วก็เข้า ไอ ดี Gas ใหม่ Request นะ เออ ไอ ดี Guest อ่า ทีนี้มันจะขึ้นให้เรากรอกอีเมลใช่ไหมกับ Enter Code เรากดกากบาทออกและเข้าเล่นเกมก่อนได้เลย อย่างนี้ อืม เริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะวิธีการนะใช่ไหม เราก็ต้องเข้าอย่างนี้ก่อน เลือกตัวละคร แล้วก็จะมีให้เล่น tutorial ประมาณ สิบ นาทีเนาะพิมพ์ชื่อไปเลยก็ได้ เพราะชื่อไงก็เปลี่ยนได้อยู่แล้วนะ อ่า โอเค น่าจะใกล้แล้วนะ อัพตัวละครเสร็จน่าจะสุ่มกาชาได้แล้ว
星の塔を登るだけじゃなくて。来たね。
อ่า ทีนี้ Story ก่อนแป๊บหนึ่ง กดเข้าไป อ่ะ อ่ะ ทีนี้กล่องจดหมายเราก็จะได้กาชามาให้เปิดแล้ว แอน ตัวนี้แอนเก่งมากนะ เออ อย่าลืมใช้กันด้วย เป็นตัว support ที่ buff เอ ที เค นะ อืม มีโล่ให้นิดนึง
にょ
โอเคก็หลังจากรับกล่องจดหมายเราก็ไปสุ่มกาชากัน
にゃの
ตัวละครเนี่ย ผม ผมยังเล่นได้ไม่นานยังบอกไม่ถูกนะ แต่ว่าเอาอ้างอิงไปแล้วกัน Tier List ใน Reddit ที่เขาแชร์กันมาประมาณนี้ โอเค มันจะมีอยู่ สอง ตู้นะที่ควรจะเปิดก็คือตู้นี้ ตู้มือใหม่กับตู้ limit ตัวนี้ ชิโตะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ชิโตะมา อ๋อ มีรู้ เฮ้ย มาว่ะ สิบตัวออก โอ้โห ตัวเดียว
なぎ島にて人を殴られ。
อ่าไม่หลุดเลทนะ ได้เลยนะ ไอ ดี นี้ เออ สิบโลออก อ่ะ แต่ว่าเป็น ไอ ดี รีโหลดนะ แล้วก็กดไปเลย อ๋อ ไม่ได้ โอเค
恩恵石から派遣されたラール。
ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหม อ่า อาวุธสักหน่อย ก็ได้ไปสี่โล โห ถ้าได้ผมก็เอานะ ไอ ดี นี้ อ่า โอ้โห ไม่ได้จริงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห หลุดเลท โอ้โห เกือบละ อ่ะ อ่ะ ต่อให้หมด ต่อให้หมด บุญมีแต่กำบังครับ แบบนี้ เฮ้ย โอ้โหครับ กูเอาครับ ไอ ดี นี้ กูเอา เออ ถ้าหากเราได้ไอดี
お腹ペコペコ。
มาใช่ไหม แล้วก็เข้าไปผูกได้เลย user แล้วก็ by email นี่ แล้วก็กรอกอีเมล แล้วก็กรอกโค้ดอีเมล ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้นะ แล้วถ้าหากใครยังไม่พอใจก็ทำเหมือนเดิมนะ ก็ delete account log out ทำเหมือนต้นคลิป โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ
こんにちは。
โอ้โห reroll ผมนี่ reroll ได้ประมาณ ไอ ดี ที่สี่เองมั้ง เออ รวมแบบในไลฟ์ด้วยนะ ในไลฟ์ผมก็มีไลฟ์เหมือนกัน อืม ก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอไกด์สั้นๆ เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะสำหรับช่อง ใครสนใจเกมนี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามผมได้เลยนะ เพราะว่าผมเล่นยาวๆแน่ๆครับเกมนี้สำหรับ
寝てない。
Stella Sora แล้วก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆด้วยของช่องมีวูว่าบัวไคนิเกะประมาณนั้นนะ
あなたを見てるだけ。
ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ถ้าใครมีความเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม